เมื่อเหล่าทนายความ ห้า คนที่นิสัยแตกต่างกัน แต่พวกเขาต้องมาทำงานร่วมกัน ต้องรับมือกับคดีที่วุ่นวาย และลูกค้าที่หลากหลาย แต่ดูจากปกอะติ่งว่าไม่น่าจะเป็นทนายตัวตึง แต่น่าจะเป็นทนาย feel good ฟูใจมากกว่าค่ะ ได้อีจงซอก comeback ในรอบ สาม ปีเลยกับเรื่อง Law and The City เล่าเรื่องราวของทนายความ ห้า คนที่ใช้ชีวิตในกรุงโซลค่ะ โดยมีอันจูฮยอง ทนายความรุ่นพี่ประสบการณ์ทำงาน เก้า ปีเป็นหัวหน้าแก๊ง เขาเองเป็นทนายความที่ฝีมือดีทำงานเก่งแล้วก็ทำงานมานานค่ะ ส่วนเขาเองเริ่มชินชาไม่มีอารมณ์ร่วมกับคดีต่างๆที่เขาทำ เขาทำอาชีพทนายเป็นงานเท่านั้นค่ะ โดยใช้ชีวิตต่อไปเรื่อยๆ คิดว่าอ่ะพรุ่งนี้ก็เป็นวันใหม่แล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้ เขาเองมีรุ่นน้องเป็นนางเอกค่ะ คังฮีจี ทนายความหน้าใหม่ที่ friendly ขั้นสุด เธอ take care เก่งมากนะคะ คอยดูแลความรู้สึกของทนายคนอื่นๆ และเขากับเธอเคยมีเบื้องหลังบางอย่างด้วยกันค่ะ และเพื่อนทนายอีก สาม คนที่คนหนึ่งกระตือรือร้นมากเวอร์ อีกคนก็ขยันทำงานเพื่อเงิน ส่วนอีกคนที่มาสายบ่อยๆ แต่เชี่ยวชาญเรื่องการหาของอร่อย เธอจึงเป็นกาวใจให้ทุกคนมากินข้าวเย็นด้วยกันหลังจากเลิกงานนะคะ และเรื่องราวของทนายความใจกลางกรุงโซลจะเป็นยังไงก็รอดูไปด้วยกัน เรื่องนี้ดูจากปกแล้วก็ teaser นะคะ ติ่งว่ามันมีกลิ่นอายความเป็นซีรีส์เรื่อง Hospital Playlist มากๆเลย คือปกอะทนายก็ยืนเรียงกัน teaser ก็เล่าเรื่องของชาวแก๊งที่ชวนกันไปกินข้าวหลังเลิกงาน แต่เปลี่ยนจากแก๊งคุณหมอเป็นแก๊งทนายค่ะ เอาจริงๆอะติ่งคาดหวังความ feel good ฟูใจอยู่นะคะ เพราะใน teaser อะแทบจะไม่มีดราม่าโผล่มาให้เห็นเลย มีแต่เล่าเรื่องราวชีวิตประจำวันที่ทนายแต่ละคนจะต้องเจอค่ะ คือมันก็มีวันที่มีคดีที่ยากที่ต้องระดมสมองกัน และก็มีคดีแพ่งธรรมดาที่มันไม่ได้ซีเรียสอะไร มีคดีที่ต้องไปขึ้นศาล เลิกงานก็ชวนกันไปกินข้าวให้กำลังใจกัน ดูแล้วมันน่าจะ feel good ฟูใจอยู่นะคะ เอาจริงนอกจากเนื้อเรื่องติงก็รอคอยอีจงซอกอปป้า comeback นี่แหละค่ะทุกคน เพราะว่าไม่เห็นพี่แกรับซีรีส์มานานแล้วเนาะ คิดถึงพี่เขามากเลยค่ะ แต่เอาจริงอ่ะพี่แกรับบทแบบสายกฎหมายจนแทบจะเป็นบิดาแห่งกฎหมายของวงการซีรีส์เกาหลีแล้วเนาะ เพราะว่าพี่เขารับบทแนวนี้เยอะมากเลยอ่ะ ทั้งอัยการทนายความนะคะ ถ้าใครสังเกตดูอ่ะคือแกเล่นมาตั้งแต่ While You Were Sleeping Big Mouth ก็เป็นทนายค่ะ แต่เรื่องอื่นนะคะ ก็เป็นทนายที่แบบว่าเสี่ยงตุยเสี่ยงอันตรายเนาะ แต่ว่าเรื่องเนี้ยไม่เสี่ยงอันตรายค่ะ ติ่งก็แอบไปตามอ่านมานะคะ ว่าทำไมแกถึงแบบรับบทแนวนี้ไม่รับบทแบบฉีก character ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เพราะว่าแกบอกว่าเรื่องอื่นน่ะแกเล่นแต่แบบบทที่เสี่ยงตายเสี่ยงอันตราย แกอยากเล่นซีรีส์แบบสบายๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมาเลือกเล่นเรื่องนี้ค่ะ ติ่งก็เลยคาดหวังแล้วนะว่าเฮ้ยมันจะต้องชิลๆ feel good และที่น่าสนใจก็คือ love line น่าจะหวานค่ะทุกคน คือเขาอะได้ปล่อย teaser ที่เห็นว่านางเอกของเราก็มี story เบื้องหลังที่รู้จักพระเอกมาก่อน แล้วก็บังเอิญกลับมาเจอกันที่ทำงานเดียวกันเป็นทนายความเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย love line ก็น่าจะน่ารักอยู่นะคะ รอดูไปด้วยกันค่ะ ห้า กรกฎาคมนี้ซับไทยทาง Disney Plus Hotstar